ลิซ่าโดนแบนบัญชีปลิว หรือกันซีนไม่ต่อสัญญา แม่จีนยื่นกู้บัญชี ลั่นจะซัพพอร์ตต่อ เรียกว่าสร้างกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะ และแฟนๆกำลังถกเถียงกันสนั่น ถึงประเด็นการโดนแบนของน้องลิซ่า ศิลปินสาวสวยมากความสามารถ หลังเข้าร่วมการแสดงโชว์คาบาเร่ชื่อดังอย่าง Crazy Horse ในกรุงปารีส จนดันให้ แฮชแท็ก lisa x Crazy Horse Paris พุ่งทะยานติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าได้ไปโชว์คาบาเร่ชื่อดังอย่าง Crazy Horse ในกรุงปารีสมานั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน น้องลิซ่าได้รับเชิญให้เข้าร่วมในการแสดง Crazy Horse ทำให้มีการถกเถียงกันบนอินเทอร์เน็ตของจีนว่าการแสดงของน้องลิซ่าเป็นศิลปะหรือเป็นการโชว์ความลามกอนาจาร ดังนั้นชาวเน็ตบางรายเชื่อว่าการที่น้องลิซ่าในฐานะไอดอลสาวระดับโลกได้มีส่วนร่วมในการแสดงอนาจารจะส่งผลเสียต่อแฟนๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เกรงว่าเยาวชนจีนอาจเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ ซึ่งชาวเน็ตบางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแสดงโชว์ระบำเปลื้องผ้า Crazy Horse เป็นการแสดงหาผลประโยชน์ทางเพศจากผู้หญิง หรือการทำให้ผู้หญิงหลายคนกลายเป็นวัตถุทางเพศ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีแฟนๆมากมาย ออกมาให้ความเห็นว่าการแสดงของน้องลิซ่าเป็นเพียงการแสดงที่เซ็กซี่เท่านั้น ไม่ใช่ภาพลามกอนาจาร เป็นการแสดงทางศิลปะอย่างหนึ่งของทางตะวันตก และเป็นธรรมชาติ ชาวเน็ตบางคนเชื่อว่าตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎหมายเสรีภาพของผู้หญิงในการแสดงรูปร่างของตน ก็ถือว่าน้องลิซ่าไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ พร้อมทั้งนี้ยังมีการค้นหาชื่อของน้องลิซ่ากับ Crazy Horse Paris อย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก ล่าสุดค่ะตามรายงานของบัญชีเวยป๋อของสาวลิซ่าที่มีแฟนๆติดตามมากกว่า แปด ล้านคน ก็ไม่สามารถดูได้อีกต่อไป และบัญชีแฟนคลับของเธอก็ถูกบล็อกเช่นกันค่ะ ซึ่งเมื่อคลิกที่บัญชีเวยป๋อของน้องลิซ่าและบัญชีของแฟนคลับ ทั้งสองบัญชีแสดงให้เห็นข้อความว่าบัญชีนี้ถูกร้องเรียนการละเมิดกฎหมาย และข้อบังคับ และข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องของการประชุมชุมชนของเวยป๋อ และตอนนี้ไม่สามารถรับชมได้ แม้แต่นักแสดงชาวจีนที่เข้าร่วมรับชมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อโต้แย้งนี้ โดยแองเจล่าเบบี้ถูกกล่าวหาว่าใช้ประโยชน์จากการไปร่วมงาน Paris Fashion Week เพื่อชม Crazy Horse Show จางเจนนี่ และแองเจล่าเบบี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าสนับสนุนอุตสาหกรรมอนาจาร ซึ่งชาวเน็ตก็พบว่าบัญชีเวยป๋อของทั้งสองคนทำงานผิดปกติ ไม่สามารถติดตามหรือส่งข้อความส่วนตัวได้สักพัก แต่กลับมาเป็นปกติในเวลาต่อมาค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าบัญชีโตอินไม่สามารถติดตามได้ โดยมีข้อความว่าผู้ใช้รายนี้ถูกห้ามไม่ให้ติดตาม เนื่องจากละเมิดข้อบังคับของชุมชน ซึ่งอาจจะเป็นการเตือนบุคคลสาธารณะของจีน ว่าอย่าให้เห็นการทำหรือเข้าร่วมคอนเทนต์ล่อแหลม อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อกระแสการโดนแบนดังกล่าวมาถึงประเทศไทยและต่างประเทศ แฟนๆบางรายออกมาให้ความเห็นว่า จริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้โดนแบน แต่โดนลบบัญชี เนื่องจากน้องลิซ่าไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment และบัญชีนี้ก็เป็นบัญชีที่ วาย จี เป็นคนเปิดใช้ให้น้องลิซ่า ส่วนทางด้านฐานแฟนคลับที่สนับสนุนน้องลิซ่าในประเทศจีนอย่างลิซ่าบาร์ก็ได้ออกมาแถลงการณ์ ต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเกี่ยวกับการกู้บัญชีเวยป๋อของน้องลิซ่าแล้ว เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ และเร่งกู้คืนบัญชีที่ถูกระงับ แต่ไม่สามารถตอบคำถามได้แน่ชัด ว่าจะสามารถกู้บัญชีของน้องลิซ่าให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ พร้อมกล่าวว่าหากทางลิซ่าบาร์เกิดการโดนแบนเช่นกัน ก็จะสร้างบัญชีใหม่ขึ้นมา แม้จะต้องเผชิญกับปัญหามากมาย แต่ทางลิซ่าบาร์ไม่เคยยอมแพ้สักครั้ง ดังนั้นขอให้มั่นใจได้ว่า ตราบใดที่ยังมีศิลปินชื่อลิซ่า ทางลิซ่าบาร์ก็จะคอยอยู่เคียงข้าง คอย support ศิลปินที่เรารักตราบนานเท่านานค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ